สวัสดีครับมาพบกับลุงอืดอาดพันล้านอีกแล้วครับมื้อนี้กับพี่เรามาอยู่ครับ พี่น้องบ้านไฮยองตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครมื้อนี้สิพามาเบิ่งดินงามๆดินติดคลองครับ ดินติดคลองชลประทาน เป็นบ้านก็ได้เป็นนาก็ได้ พื้นที่สามไร่กับหกสิบห้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอแล้ว แต่ว่าติดจำนอง อยู่ไกลจากหมู่บ้านมาประมาณจักกิโลหนึ่งครับ ติดกับคลองชลประทาน คลองน้ำจากเขื่อนน้ำอูน แต่ว่ากระโซนนี่ก็เป็นบ้านอีกแล้วครับ มีไฟฟ้า ไฟฟ้าผ่านแล้วก็มีเฮือนคนอยู่เต็มไปเบิดแล้ว นี่ครับบริเวณโดยรอบ เป็นบ้านแล้วครับ เป็นบ้านคลอง สามไร่กับหกสิบห้าตารางวา เพิ่นสิขายไร่ละสองแสนบาทครับ นี่ครับทางกลับไปมาสะดวกสบาย แต่ว่าทางเขาแปลง ทางเขาแปลงตอนได้แต่งเองนะครับ ว่าที่เพิ่นเที่ยว แต่ก่อนก็คือ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ เฮ็ดสะพานใหม่พอได้ใช้เที่ยวไปเที่ยวมา ถ้าจะเฮ็ดให้มันมาตรฐานก็เอาเทปูนเทหยังก็ได้ นี่ครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอ เลขที่โฉนดห้าห้าเจ็ดหก อำเภอพังโคนสกลนคร พื้นที่ สามไร่กับหกสิบห้าตารางวา รูปแปลงเป็นจั่งซี้ครับน้อยๆยาวๆ กว้างประมาณจักยี่สิบเมตร ยาวนี่ประมาณจัก สิบเมตรกะบ่ถูก ด้านหน้าก็ติดคลองชลประทาน ด้านหลังก็ติดคลองชลประทาน นี่ครับแปลงสิขายคือแปลงนี้ อยู่ในแปลงนี้มันสิมีเรือนหลังหนึ่งกับเล้าหลังหนึ่งสิบ่ได้เด้อครับเด้อ ได้แต่ที่เปล่าเด้อได้แต่ที่ดินเปล่า เรือนกับเล้ากับสิ่งของนี่สิบ่ได้ นี่เป็นด้านหน้าครับ นี่เป็นด้านข้างแปลงครับ ด้านข้างแปลงนี่เป็นคูคันใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นคันคูเป็นคันแท่ของเฮาครับ คันคูที่เป็นลอกขึ้นมา เฮ็ดเป็นร่องน้ำคลองน้ำเอาน้ำเข้าในแปลงเอาเข้าในสระเฮาครับนี่ น้ำก็เอาเข้าง่ายๆเลยนี่ นี่คลองน้ำที่เพิ่นนั้น เอาเข้าสระ มันก็สิย้อนแสงแหน่ก็สิเบิ่งบ่คักเนาะ ก็สิเหลื่อมตา แต่เหลื่อมหัวล้านก็พอแรงแล้ว มาเหลื่อมตะเวนต่อ ด้านทางหน้าที่แรกก็เป็นหม้องปลูกเรือนครับเพิ่นถมที่ไว้เรียบร้อยแล้ว เข้ามา ต่อเข้ามาก็เป็นสระ กว้างประมาณจักสิบห้าเมตรยาวประมาณจัก สามสิบเมตร มีน้ำตลอดปีสระเล็กครับสระสองเมตรนั่นแหละ น้ำบ่แห้งเพราะว่าเอาน้ำลงง่ายๆเอาน้ำลงสระนี่ก็ ปล่อยลง ให้นาก็ได้ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้สบายเลยน้ำอยู่สระนี่ เอาน้ำคลองลงง่ายๆ อันนี้เป็นบ่อกบบ่แม่นเจ้าของประเทศไว้นะครับเป็นนั่นผู้ที่มาเช่ามาเฮ็ด ถ้าซื้อก็ ถามมาซื้อดินแปลงนี้ก็ ต้องคุยกันเบิ่งว่าสิได้บ่บ่อเลี้ยงกบนี่ นาก็ราบดีครับ เสมอดี บ่มีหม้องต่ำหม้องสูงเฮ็ดนาแล้วโอ้เป็นตาข้าวงามครับ เพราะว่าดินก็ดีแล้ว สังเกตเบิ่ง แปลงใกล้ๆกันนี่แปลงข้างๆกันนี่ เพิ่นเฮ็ดนาปัง เป็นตางามครับ แปลงของเราเป็นแปลงน้อยๆขนาดกระทัดรัดครับนี่ นี่ครับ คันมัก อยู่นำทุ่งนำทามักบรรยากาศดี มักแปลงน้อยๆ สามไร่นี่พอดีเลยครับหม้องปลูกเรือนก็มีหม้องเลี้ยงปลาก็มี หม้องเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดก็มี อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อบ่อตื้นๆไว้ เพิ่นสิมาเฮ็ด หม้องอั่น เฮ็ดเอาฮวกครับนี่ หม้องเลี้ยงฮวก หม้องเฮ็ดกบไข่เลย ปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ครับหลายล็อกครับเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดนาฮวกนากบ เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดฟาร์มกบนี่ มันได้เงินดีครับ ช่วงเวลาเวลาสั้นๆ ใช้เวลาบ่โดน ขายฮวกก็ได้เงินดี แล้วก็ ร้อยสองร้อยต่อกิโล ขายง่ายๆได้เงินไวๆ แต่ว่าเจ้าของเพิ่น คาเวียกคางานครับเพิ่นบ่มีเวลามาดูแลบ่มีเวลามาเฮ็ด มีแต่ให้คนเช่า ต่อจาก นากบต่อจากฟาร์มกบมานี่ก็เป็นไร่นาบัดนี้ไร่นาไร่เดียว หาบดิ่งเลยเสมอเสมอลิดเลย เฮ็ดไร่เดียวนี่ก็กินบ่เบิดข้าว โอ้ได้หลายกระสอบ ให้เดียวได้ได้อยู่ประมาณจักห้าสิบสอบเลยเด้อนี่ มันดำเอา ดำเอาดูแลได้ได้ได้ดูแลดีดีนี่ เพราะว่าน้ำมันก็ดีอยู่แล้ว น้ำก็ดีดินก็ดีอยู่แล้ว ดำเอานว่านหมู่นว่านพวก มาซอย ให้เดียวนี่โอ้ย เหลือเฟือครับ พูนด้านหลัง ด้านหลังติดกับคลองชลประทานคือกันนะมองต้นยูคาพุ่นละ อืมเขาเจ้าวางระบบไว้ดีครับ มีนาพร้อม มีฟาร์มพร้อม มีสระพร้อม มีหม่องปลูกเรือนพร้อม ก็เป็นแปลงกระทัดรัดอีกแปลงหนึ่งครับ ราคาก็พอฟังครับ ไร่ละสองแสน สามไร่ก็หกแสนครับ แปลงนี้หกแสน น่าสนน่าสนครับ อยู่ใกล้ๆบ้านพร้อม บางนะ มีพี่น้องเต็มไปเบิดแล้วนี่ ที่จริงมันเป็นธงนั่นแหละ แต่ว่า เป็นธงคันมีน้ำ น้ำสะดวก ไฟฟ้ามา คนมันก็อยู่นำไร่นำนา ไม่ไผอยากเข้ามาอยู่บ้านน่ะ มันแออัด ครับ เป็นเรือนเต็มไปเบิดแล้วโซนนี้ เป็นบ้านธงครับ เอาคันสนใจก็อย่าช้าเด้อครับเด้อ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สอง แปด สอง เก้า เจ็ด ลุงอืดอาดพันล้าน ไลน์กับลุงอืดอาดพันล้าน เฟซกับลุงอืดอาดพันล้าน สนใจก็สอบถามเข้ามาครับด่วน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  อ่าสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามาอุดหนุนซอยลุงอืดอาดด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม